รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะและทีมงานแน่นอนที่สุดนะคะเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาแบบนี้วันนี้เราจะเดินทางไปที่ใดนั้นติดตามนะคะ
วันนี้รายการของเรายังคงนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวและทำบุญณบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมซึ่งเมื่อตอนที่แล้วเราได้นำท่านผู้ชมให้ได้รับทราบถึงประวัติความเป็นมาขององค์พระปฐมเจดีย์ไปแล้วและในวันนี้เราจะมาติดตามเรื่องราวกันต่อค่ะในเรื่องของสิ่งที่สำคัญภายในบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ที่ควรค่าแก่การศึกษาจากพระศรีวิสุทธิวงศ์สุวิทย์ปวิชชัญญูปริญญธรรม9ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ ซึ่งเป็นโบราณสถานเป็นที่กราบไหว้บูชาสักการะ สิ่งสำคัญ มีหลายส่วน มีหลายสถานที่อันควรค่าแก่การศึกษาของบรรดาท่านสาธุชนทั้งหลายที่เดินทางเข้ามา ที่อยากจะแนะนำท่านทั้งหลายได้เข้าไปศึกษาหนึ่งในนั้นก็คือพิพิธภัณฑ์ของวัดพระปฐมเจดีย์ข้างในนั้นจะแสดงเอาไว้ด้วย สิ่งของซึ่งเป็นของเก่าแก่เช่นเป็นพระพุทธรูป เป็นเหรียญกระสาบเป็นแบงค์ในยุคสมัยต่างๆแต่ที่สำคัญ เป็นที่เก็บเอาไว้ซึ่ง โรงศพของย่าเหล ย่าเหลนั้นเป็นสุนัขที่ทรงโปรด ของล้นเกล้ารัชกาลที่6พระองค์มีพระราชมนัสศรัทธา ได้มากราบไหว้บูชาองค์พระปฐมเจดีย์และประทับอยู่ที่พระราชวังสนามจันทร์ พระองค์ได้ทรงเห็นอภินิหาร ที่ปรากฏขึ้น ขณะนั้นพระองค์ประทับอยู่ที่พระราชวังสนามจันทร์ ตามบันทึกเอาไว้มีความชัดเจนว่าในที่นั้นมีใครบ้างที่อยู่ด้วย พระองค์ได้ทรงเห็นอภินิหารแล้วเกิดพระราชมนัสศรัทธามาทำการบูรณะ องค์พระปฐมเจดีย์ในส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์ และที่สำคัญพระองค์มีสุนัขตัวโปรดคู่พระราชหฤทัย สมัยก่อนนั้นบริเวณแถบถิ่นจังหวัดนครปฐมนี้ เป็นที่ที่ประชาชนส่วนใหญ่เคารพนับถือในเรื่องของผีสางนางไม้ พระมหาสมณทูตจะต้องมาปรับทัศนคติ มาแนะนำพาบรรดาชาวบ้านให้เข้าสู่ร่มเงาแห่ง บรมธรรม สงบสุขร่มเย็นจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของการก่อสร้างองค์พระปฐมเจดีย์ซึ่งนายช่างผู้มีฝีมืออันงดงามได้วิจิตรบรรจงคัดสรรวาดเอาไว้ให้ญาติโยมได้ศึกษา จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำบอกกล่าวให้เป็นจุดที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ของกรมศิลปากร อยู่บริเวณด้านล่าง ฝั่งทางด้านทิศใต้ตรงข้ามกับสถานีตำรวจ จังหวัดนครปฐม ในนั้นมีสิ่งที่แสดงไว้ไม่มากแต่ในความไม่มากนั้นกลับซุกซ่อนเอาไว้ซึ่งเรื่องราวแห่งประวัติศาสตร์ความเป็นมาของถาวรวัตถุ ที่บ่งบอกถึงความเป็นมาของเมือง นครปฐมเชิญญาติโยมทั้งหลายเข้ามาศึกษากราบไหว้บูชาเป็นสิริมหามงคลประจำตัว สาธุด้วยอานิสงส์แห่งการกราบไหว้บูชา รูปเปรียบรูปเหมือนแห่งองค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จิตใจมีความสงบสุขร่มเย็นขอความร่มเย็นจงเผื่อแผ่ แก่ครอบครัวของญาติโยมทั้งหลายให้มีความสุขกายสบายใจ ช่วยเทพเทวาอารักษ์ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองมีความสุขสมปรารถนา มีความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์และประเพณีลอยกระทง บูชาองค์พระปฐมเจดีย์ บูชาพระบรมสารีริกธาตุ3แผ่นดิน รำลึกถึงพระโสนเถระ พระอุตรเถระ ผู้นำพระพุทธศาสนาสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ ปิดทองและขอพร หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครปฐม ขอพรหลวงพ่อพระศิลาขาวพันปี พระพุทธรูปสมัยทวารวดี ฟังเทศมหาชาติ 13 กัน 1,000 พระคาถา ณ บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เริ่มงานวันที่ 12 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 รวมงาน 9 วัน 9 คืน ภายในงานชมการออกร้านแสดงสินค้า เลือกชมเลือกซื้อมากมาย อย่าลืม 12 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 ลอยกระทงปีนี้เที่ยวงานประจำปี งานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ และหากท่านผู้ชมอยากรับชมย้อนหลังค่ะ ติดตามได้ทางทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเรา และพูดคุยกับทีมงานและรัตมณีกังวานไกลได้ด้วยนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418